ตูนข้ามน้องสันติไปเลยคะน้องสันติมาใช่ไหมคะทำไมพี่ตูนไม่เห็นเนาะ พี่สุธิรักษ์บอกว่าสันติพมราภาจันทบุรีทักทายน้องโน้นนะคะเนาะ <laughs> ตกลงกันไว้เมื่อวานนี้นะคะเขาจะเรียกอ่า อ่าคุณยายยูนว่าขายของอยู่นะคะเนาะพี่แก้วตาสวัสดีคุณคานพี่ก๊อฟสวัสดีพี่คานค่ะ พี่คานทักทายครับพี่ อ่า ไปข้างนอกนะคะไปข้างนอก ไลฟ์สดเสร็จก็จะไปอีกนะคะเนาะอ่าไปทำธุระให้พี่สาวนะคะเนาะค่ะเนาะมันจะได้ดูอ่า อ่าสนิทสนมนะคะเนาะ <laughs> ไม่รู้ใครเป็นพี่เป็นน้องแหละแต่ตูนขอเป็นน้องนะคะเนาะน้องวาสนาทักทักนะมีหัวเราะด้วยนะคะฮ่าฮ่าฮ่านะ <laughs> อ่าพี่วาสนาบอกว่าอ้ายนนท์นะคะใจสับดวงดาวห้าสิบดวงนะคะจากพี่นนทพัฒน์นะคะอ่าพี่สุธิรักษ์บอกว่ายายจ๋านะคะพี่ลำพายสวัสดีจ้าพี่คานพี่แก้วตาทักทายค่ะวันนี้ใส่สูตรมาส่งดาวให้น้องขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่บุญเชื้อสุดใจสวัสดีครับผมนะคะพี่สุธิรักษ์บอกว่าไอ้นนท์นะคะ จากสงขลายินดีที่ได้รู้จักนะคะยินดีเช่นกันค่ะนะคะเดี๋ยวตูนลงไลน์และตูนไปก่อนนะคะเรายังไม่ไม่มีรูปมือกันนะคะเนาะพี่สุดรอนานมากเลยคนในร้านก็เยอะคนที่ซื้อกลับบ้านก็เยอะนะคะเนาะ เผื่อพี่ๆท่านไหนผ่านไปผ่านมาโคราชก็แวะนะคะตูนก็เลยอัดไปก่อนนะคะแล้วก็มาขอทีหลังนะ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะอ่า เอาเอาไว้ใส่ยายแววนะคะมาเปิดตาให้ตูนดวงแรกขอบคุณคุณยายยูนนะคะอ่า คำพูดไหนไม่เหมาะสมต้องกราบขอโทษขออภัยคุณยายนะคะเนาะ อ่าวันนี้คุณยายยอมแพ้น้องนนท์ค่ะนะคะวันนี้คุณยายยอมแพ้น้องนนท์ค่ะคุณยายจ๋าบอกนะคะเนาะ อ่าพี่ชาญชัยทักไม่ได้ทั่วถึงแต่ก่อนนะพี่กาญจนามิ่งรัตนานะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะที่แวะมาทักทายตูนขอบคุณมากๆเลยค่ะเรามี อ่ารูปมือกันยังเนาะสุธิรักสวัสดีจุ๊บจุ๊บค่ะน้องกีตาร์บอกพี่ประตูโขงอันยองอันยองค่ะนะคะพี่สุธิรักวิเทศทักทายกอดกอดคุณกีตาร์ว่าพี่นักการสวัสดีค่ะ พี่ตีสวัสดีครับอ่าคุณยายหนุยนะคะพี่คานสวัสดีอาหงคุณยายจ๋าบอก ไว้ใส่คลิปนะคะเราไว้ใส่คลิปนะคะ <laughs> อัดทันบ้างไม่ทันบ้างนะคะถูบ้านไปด้วยฟังพี่อินร้องเพลงไปด้วยนะคะเช้าเช้าน้องวาสนาทักทักนะมีหัวเราะด้วยนะคะฮ่าฮ่าฮ่านะ <laughs> อ่าพี่วาสนาบอกว่าอ้ายนนท์นะคะใจสนพัฒน์บอกว่าพี่ยูนคนงามคนสวยคนน่ารักไปไหนแล้วครับนะคะ <laughs> ท่านเลยนะคะขอบพระคุณนะคะคุณลุงหนวดด้วยนะคะคุณลุงหนวดด้วยขอบคุณนะคะเดี๋ยวตูนขออนุญาตลงนะคะพี่แล้วก็แม่กาญจนานะคะตูนไม่ได้เอิ่มพี่นักการพี่นนทพัฒน์หนุ่มใต้นะคะอ่าพี่สาวขวัญนะคะอ่าน้องกีตาร์นะคะ พี่ก้อนบอกว่าสบายดีสาวกีตาร์คนสวยนะคะ วันนี้สวยจังขอบคุณค่ะพี่แก้วตาขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องทิต้าขอบคุณพี่พี่ชิดขอบคุณคุณยายจ๋าพี่คุณยายแววยายยูนนะคะยายหนุ่ยทุกท่านเลยพี่ตีพี่นักการพี่สุธิรักษ์น้องกีตาร์แม่จันสวัสดีคุณยายยูนขาเลาะนะคะพี่นนทพัฒน์สักหน่อยไหมยายจ๋านะคะสักหน่อยไหมยายจ๋านะคะคุณยายจ๋าแล้วนะคะอ่าคุณยายหนุ่ยบอกว่าแต้มเจนหนองแวงสวัสดีจ้านะคะอ่าพี่อินบอกว่า love love แช่แช่นะ พี่สุธิรักษ์บอกว่าแต้มเจนหนองแวงทักทายค่ะนะคะคุณยายแวบอกว้าวดาวตกนะคะขอบคุณอ้ายนนนะคะนะคะ จากสงขลายินดีที่ได้รู้จักนะคะยินดีเช่นกันค่ะนะคะเดี๋ยวตูนลงไลน์และตูนไปก่อนนะคะเรายังไม่ไม่มีรูปมือกันนะคะเนาะพี่สุดแต่ว่าตูนยังไม่เคยยังไม่ได้ลองใช้แอปนะคะตูนตูนยังไม่ได้ยังไม่เคยใช้แอปนะคะเนาะ <laughs> เดี๋ยวตูนจะลองใช้กีตาร์ค่ะพี่วาสนาบอกว่าสุธิรักษ์มุ้ยเทศกอดกอดค่ะพี่อินบอกว่าได้ครับผมนะคะเนาะ เราทำไปแล้วนะคะถึงมาขออนุญาตเขาทีหลังว่าให้เฮงๆปังๆนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ พี่กัญจนาบอกว่าสุธิรักษ์มุ้ยเทศสวัสดีทักทายจากมือกันไปค่ะพี่ก็เลย แต่งตัวนิดนึงนะคะนิดนึง มาส่งกำลังใจนะคะขอบคุณคุณยายหนุ่ยค่ะพี่ล้นอยู่บ้านไผ่ใช่ไหมคะขายของอยู่นะคะเนาะพี่แก้วตาสวัสดีคุณคานพี่ก๊อฟสวัสดีพี่คานค่ะ พี่คานทักทายครับพี่ใหญ่ทุกคนค่ะจากพี่สุธิรักษ์นุ้ยเทศนะคะ น้องกีตาร์สวัสดีคุณสุธิรักษ์นะคะพี่อินนะคะมาชุดไทยสวัสดีพี่สาวพี่สาววนมาหลายรอบแล้วตูนก็ยังอยู่ร้านขนมจีนอยู่เลยนะคะพี่นนทพัฒน์บอกว่าแม่กาญจนาไหว้ครับนะคะพี่สาวขวัญสวัสดีทุกท่าน ขอบคุณพี่แต้มนะคะพี่บุญเชื้อสวัสดีคุณสมคุณสมบูรณ์คุณตาธัญบูรณ์นะคะ คุณยายแวบอกว่าคุณแต้มคุณแต้มนะคะพี่นะคะเนาะเพราะว่าขออนุญาตในไลฟ์สดพิมพ์ไปพี่แกร้องเพลงเขาพี่ไม่เห็นคอมเมนต์ใช่ไหมพี่อินนะคะพี่ไม่เห็นคอมเมนต์เพราะงั้นขนมจีนประโดกนะคะอ่าถนนประโดกอะค่ะทั้งเส้นนะคะมีแต่ร้านขนมจีนนะคะเนาะแล้วแต่เราจะเลือกว่าจะกินร้านไหนเนาะแต่ตูนทุกคนค่ะจากพี่สุธิรักษ์นุ้ยเทศนะคะ น้องกีตาร์สวัสดีคุณสุธิรักษ์นะคะพี่อินนะคะมาชุดไทยดีค่ะสวัสดีค่ะอยู่บ้านไผ่ใช่ไหมคะกลับแวะหาตูนได้นะตูนอยู่บายพาสโคราชพี่ล้น แวะหาตูนได้นะคะ พี่สุธิรักษ์บอกว่าคุณคะน้องพิงทักทายค่ะ อ่าไม่ใช่คนอ่าไม่ใช่ ไม่ใช่คนไทยใช่ไหมเนาะบาร์บีดิเนาะ <laughs> อ่าเพจสุทธิสอนบอกว่าแซบนัวสวัสดีครับอ่าเพจสุทธิสอนสวัสดีครับพี่สุทธิรักษ์นะคะพี่สุทธิรักษ์บอกว่าพี่สอนทักทายค่ะคุณยายพี่กีตาร์นะคะแซบนัวแฟนเพจบอกว่าพี่แต้มพี่แต้มนะคะพี่แต้มเจนหนองแวงบอกว่าแซบนัวแฟนเพจทักทายค่ะพี่ล้นเลอะแฟนเพจสวัสดี คุณยายจ๋าสวัสดีน้องตูนสวัสดีค่ะคุณยายจ๋าเป็นไงบ้างคะเป็นยังไงบ้างดีขึ้นบ้างหรือยังดีขึ้นบ้างหรือยังคะเมื่อคืนนี้บอกว่าจะเรียกพี่ยูนว่ายังไงนะเมื่อคืนเนี้ย พี่สุธิรักษ์บอกว่ายายจ๋านะคะขอบคุณนะคะดวงดาวนะคะผ่านการตั้งค่าผ่านการอนุมัตินะคะเนาะเร็วๆนะคะขอบคุณพี่ล้นนะคะ อ่า ส่งกำลังใจป้านะคะ ยกเว้นคุณยายหนุ่ยไว้นะคะไม่กล้าเล่นนะคะไม่กล้าเล่นนะคะ คุณยายหนุ่ยสวัสดีน้องพัดค่ะนะคะพี่ยุนก็ได้น้องกีตาร์นะคะคุณยายหนุ่ยกันบอกว่ากาญจนาสวัสดีค่ะน้องกีตาร์สวัสดีค่ะพี่ปริญญานะคะขอบคุณเก้าท่านที่อยู่ในการตอบกับพี่แก้วตานะคะอีลายุนคำแพงแม่นบอ <laughs> ใช่แม่นแม่นนะคะแม่นแม่น คุณลุงหนวดวงสุวรรณสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาเพิ่มพลังบวกให้กำลังใจครับขอบคุณนะคะมามอบดวงใจให้นะคะขอบคุณคุณลุงหนวดวงสุวรรณนะคะเล่นแล้วเอาให้จบไลฟ์นะคะคุณยายยูนนะ <laughs> พี่ชานชัยทักทายทุกคนนะคะดวงจากพี่นนทพัฒน์หนุ่มใต้แดนอีสานแฟนเพจนะคะพี่แต้มเจนน้องแวงบอกว่าธัญบูรณ์จินดานนท์ทักทายค่ะคุณยายแววบอกว่าเพจบอกว่านนทพัฒน์สวัสดีครับแซบนัวแฟนเพจหรือว่าน้องต้นออดิโอของเรานะคะเนาะพี่สาวขวัญทัศนีบอกว่าสวัสดีคุณหนุ่มใต้ค่ะน้องกีตาร์สวัสดีคุณบุญเชื้อสวัสดีครับนะคะพี่นนทพัฒน์บอกว่ากำลังใจหนุ่มใต้แดนอีสานแฟนเพจครับขอบคุณครับพี่นนท์นะไอ้นนท์ไอ้นนท์นะคะท่านตีครับผม แม่จันชาแนลบอกว่าสวัสดีแก้วตาชาแนลค่ะพี่ตีสวัสดีครับพี่นักการพี่นนทพัฒน์บอกว่าดวงดาวห้าสิบดวงนะคะจากพี่นนทพัฒน์นะคะอ่าพี่สุธิรักษ์บอกว่ายายจ๋านะคะพี่ลำพายสวัสดีจ้าพี่คานพี่แก้วตาทักทายแล้วนะคะอ่าคุณยายหนุ่ยบอกว่าแต้มเจนหนองแวงสวัสดีจ้านะคะอ่าพี่อินบอกว่า love love แช่แช่นะก่อนนะคะ อ่าพี่นนท์เขา ขายของขายของ แป๊บแป๊บครับดึงขาไว้นะ อ่า ไปข้างนอกนะคะไปข้างนอก ไลฟ์สดเสร็จก็จะไปอีกนะคะเนาะอ่าไปทำธุระให้พี่สาวนะคะเนาะใต้ขนมใต้กำลังใจจากหนุ่มใต้แดนอีสานแฟนเพจครับนะคะเมื่อคืน <laughs> พี่ลำไพบอกว่าโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่าเพจสุทธิสอนบอกว่าแซบนัวสวัสดีครับอ่าเพจสุทธิสอนสวัสดีครับ พี่สุทธิรักษ์นะคะ พี่สุทธิรักษ์บอกว่าพี่สอนทักทายค่ะ คุณยายสายบุญนะคะ พี่ทัศนีสายบุญบอกว่าปริญญาภาสุวรรณสวัสดีคุณปริญญาค่ะ คุณยายหนุ่ยบอกว่าทัศนีสายบุญสวัสดีค่ะ พี่อาญาสวัสดีพี่ตูนคนสวยจังวันนี้ สวัสดีค่ะน้องกีตาร์สวัสดีน้องกีตาร์คนสวยกว่านะคะ สวัสดีค่ะน้องกีตาร์สวัสดีนะคะจังพี่ยูนนะคะ พี่ยูนอนุญาตแล้วนะคะอนุญาตอนุญาตตูนแล้วนะคะน้องพี่พี่แก้วตาสวัสดีคุณล้นนะคะ พี่ลำพายบอกว่า <laughs> หาเพื่อนนะคะ หาเพื่อน อ่า พี่ยูนสวัสดีพี่คานนะคะค่ะขอบคุณคุณยายหน่วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลย คุณลุงสอนบอกว่าคุณตาธัญบูรณ์สวัสดีครับนะคะ คุณลุงสอนเพจ <laughs> น้องนนท์พี่ยูนกอดจ้านะคะ นี่นี่นี่ <laughs> พี่ยูนกอดน้องนนท์แล้วนะคะว่า